ก็สวัสดีเพื่อนๆช่องยิน KDF ครับ วันนี้ผมก็พามาทำความรู้จักกับเจ้า Oplot M ที แปดสิบสี่ นะฮะรถถังรุ่นนี้นะครับก็มีอยู่ในประจำการของกองทัพบกไทยนะครับผม โดยที่กองทัพบกไทยนะครับก็ซื้อมาจากประเทศ ยู เค นะครับผมเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับผม เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้า ที แปดสิบสี่ คันนี้กันครับ ที แปดสิบสี่ นะครับเป็นรถถังหลักของประเทศ ยู เค นะครับถูกพัฒนาขึ้นมาจาก ที แปดสิบ นะครับของสหภาพโซเวียต ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกนะครับเมื่อปีพศ หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับและเข้าประจำการในกองทัพ ยู เค นะครับเมื่อปีคศ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ที แปดสิบสี่ นะครับใช้ระบบเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ออกแบบผลิตโดยบริษัท เค เอ็ม ดี บี นะฮะเป็นรัฐวิสาหกิจของประเทศยูเครนน้ำหนักของรถถังนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ตัน มีความยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดห้า เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ศูนย์ เมตร มีความสูงนะครับอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ศูนย์ เมตร เกราะนะครับเป็นเกราะแบบคอมโพสิตนะครับต้านแรงปฏิกิริยาเคมี มีอาวุธหลักนะครับเป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร เค บี เอ สาม นะครับแบบลำกล้องไม่มีเกลียว ส่วนอาวุธรองของเจ้า ที แปดสิบสี่ นะครับก็จะเป็นปืนกลต่อสู้อากาศยานนะครับขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับจำนวนหนึ่งกระบอก และปืนกลนะครับขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรนะครับจำนวนอีกหนึ่งกระบอกนะครับ สามารถจุเชื้อเพลิงได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตรนะครับและมีพิสัยปฏิบัติการนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับความเร็วบนถนนนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมง นอกถนนนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ปัจจุบันนะครับประเทศไทยนะฮะก็มีรถถังนะครับหลากหลายรุ่นนะฮะรวมถึงล่าสุดนะฮะก็จะเป็น วี ที สี่ จากประเทศจีน